สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาแบบค่ำๆดึกๆเด้อค่ะ มื้อนี้เรามาเฮ็ดกับข้าวกันเด้อค่ะ มาเฮ็ดกับข้าวอะไรน้อ เรามาเฮ็ดกับข้าว เรามา อ่า แกงอ่อมไก่ใส่น้ำหลายหลายกันเด้อค่ะมื้อนี้ ก่อนอื่นเราก็เอาพริกแกงที่เราตำลงไปผัดก่อนนะคะ บ่เฮ็ดเผ็ดเนาะ เพราะผู้เฒ่าเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้เนาะค่ะนี่ เราก็ใส่ไก่ลงไปแล้วก็ผัดผัดผัดไปเลยจ้ะพี่น้อง มีใบมะกรูดกับตะไคร้ด้วยหอมๆนะจ๊ะ อ้าว บ่ได้ถ่ายตอนนี้เด้อพี่น้อง ตอนหั่นเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันค่ำแล้วมันมืดแล้วหั้นนะ บาดนี้สิ่งที่จะอร่อยที่สุดก็คือน้ำล้างครกจ้า นี่ล่ะจ้า อ้าว แล้วก็ตามด้วยน้ำธรรมดานิดนึงนะคะ เดี๋ยวใส่อันนั้นนี่ไปน้ำมันก็สิขึ้นมาเด้อพี่น้อง น้ำมันสิออกอีกมันสิหลายแรงเด้อบาดนี้ นี่ล่ะจ้ะใส่ปลาร้ามันลงไป อ้าว ใส่ปลาร้าลงไปเลย อูมามิด้วยนะจ๊ะ ปกติข้อยก็สิผัดปลาร้าพร้อมไก่หั้นล่ะ แต่ว่านี่รอบนี้ข้อยก็ลืมคักลืมแหน่พี่น้องเอ้ย ต้องขออภัยหลายๆ ยังว่าล่ะสูตรไผก็สูตรมันเนาะพี่น้องเอ้ย ใส่มะเขือแล้วก็มะแข้งลงไป มะแข้งแปลว่าอะไร มะเขือพวงภาษาไทยนั่นเองนะจ๊ะ อ้าว ปิดฝาไว้เด้อ อ้าว เปิดมาคนๆนะจ๊ะ ได้ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็เตรียมผักชีมาใส่เป็นอันว่าเสร็จปรุงเลยจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีจ้า